สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำผึ้งและรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้น้ำผึ้งมีนัดกับคนคนหนึ่งค่ะที่เคยเป็นทั้งนักกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะเป็นบรรณาธิการนิตยสารชื่อดังโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์และยังเป็นผู้จัดการมูลนิธิแต่มาวันนี้นะคะเธอมาจับจอบเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเกิดของเธอเรื่องราวของเธอน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะเอาเป็นว่านะคะเรามารู้จักกับตัวตนของเธอกันที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านพร้อมๆกับน้ำผึ้งเลยค่ะไป สวัสดีค่ะพี่กุล
สวัสดีค่ะ คุณน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อนี่พี่กำลังวุ่นๆอยู่หรือเปล่าคะ
กำลังเตรียมอุปกรณ์ให้น้องๆที่มาอบรมเนี่ยไปทำแท้งน้ำไม้ไผ่ค่ะ
แทงน้ำไม้ไผ่เอ๊ะ
ค่ะ
แทงน้ำไม้ไผ่มันเป็นยังไงคะ
ก็คือที่เก็บน้ำ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่
อือฮะ
เป็นโครงสร้างแทนเหล็กเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คนชาวบ้านทำเป็นที่เก็บน้ำมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ อืม
ทำโอ่งทำไหขนาดเล็กแต่อันนี้เราทำแท้งขนาดใหญ่แท้งน้ำยักษ์
เหรอคะ
ค่ะ
โอ้น่าสนใจจังเลยนี่เพิ่งว่าเพิ่งให้พี่จัดการกับอะไรต่างๆตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราหาเวลาไปนั่งคุยกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่กุลทำแท้งไม้ไผ่เนี่ยนะคะก็ต้องแสดงว่า บริเวณตรงนี้จะต้องเป็นแหล่งน้ำดีมากๆเลยที่พอที่จะบอกว่าให้เราได้กักเก็บน้ำ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือหลักการทำแท้งน้ำไม้ไผ่เนี่ยมันต้องมีน้ำต้นทุนอย่างเช่นชาวบ้านที่อยู่บนที่สูงมันจะมีน้ำห้วย
อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
น้ำประปาภูเขาที่มันไหลผ่านที่เข้าไปลงไปข้างล่างแล้วเขาไม่มีอะไรเก็บน้ำไว้
อือฮึ ค่ะ
อันนั้นคือน้ำต้นทุนเราต้องรู้ละน้ำไหลผ่านแต่เราไม่มีอะไรเก็บ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือ น้ำเรามีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆข้างล่างของเรานี่เป็นกรณีที่2มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆเราก็จะเอาน้ำนะขึ้นมาเก็บไว้ในแท้ง
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
สร้างแท้งไว้ในที่สูงสุดของเรา
ค่ะ
แล้วก็เอาโซลาร์เซลล์ค่ะพลังงานแสงอาทิตย์ปั๊มน้ำขึ้นไปเก็บไว้ข้างบน
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
มันก็จะปั๊มทั้งวันเลยปั๊มจนกระทั่งเต็มแท้ง
ค่ะ
เราก็ทำช่องให้มันล้นลงมาจากทันที่มันเต็มแล้วมันล้นจากขอบแล้วก็ ต่ำจากขอบนิดนึงก็ทำช่องให้มันล้นลงมาการที่มันล้นออกมาเนี่ยมันก็จะเราก็จะ
อือฮึ ค่ะ
ให้มันกระจายไปทำพื้นที่
ค่ะค่ะ
ตามแนวความลาดชันของภูเขา ซึ่งมันก็หมายความว่ามันจะกระจายความชุ่มชื้นเป็นตัวเร่งทำให้การฟื้นฟูป่าเกิดขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้น้ำไว้ใช้ทั้งปี
อ๋อ
นะคะ
แล้วแบบต้นทุนล่ะคะพี่เราใช้ต้นทุนเยอะมากแค่ไหนคะ
ต้นทุนน้อยมากเพราะว่าหนึ่งคือเราใช้แรงงานคนทำเองพวกเราทำเองในรูปแบบของการเอามือกันลงแขกกันค่ะ
ค่ะ อืม
ลงแขกช่วยเหลือกันแล้วก็วัสดุเนี่ยใช้วัสดุที่เรามีอยู่ในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ใช้ไม้ไผ่
อือฮึ
โครงสร้างหลักๆคือเหล็กเราไม่ใช้เราใช้ไม้ไผ่แทนเหล็ก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ซื้อเท่าที่จำเป็น
ค่ะ
ซื้อปูนหินทราย
เองไม้ไผ่
ความแข็งแรงเพราะเราทำเป็นวัสดุทรงกลม
อือฮึ
ทรงกลมในแง่ของโครงสร้างวิศวกรรมเนี่ยจะแข็งแรงมากมันจะมีแรงฉุดแรงดึงเนี่ยค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็ต้นทุนค่อนข้างต่ำถ้าสมมติว่าแท้งขนาดที่เราทำเนี่ย ใช้งบประมาณถ้าทำแบบเขาทำกันจริงเนี่ยใช้เหล็กใช้ทุกอย่างเนี่ยจ้างแรงงานด้วยนะก็ใช้เงินเป็นล้านแต่ของเราใช้แรงหลักหมื่นค่ะ
อืม อย่างนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธการเรียกว่าจอบเปลี่ยนน่านหรือเปล่าคะ
ใช่จอบเปลี่ยนน่านเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำให้ชาวบ้านพึ่งพาตัวเองจอบเปลี่ยนน่านอยากเล่าให้ฟังนี่มันเป็นมาอย่างนี้ค่ะคือ ปกติแล้วชาวคนน่านเนี่ย มีที่ทำกินเมื่อก่อนเป็นป่าเยอะนะที่น่านเนี่ยเป็นป่าซะ
ค่ะค่ะ
80% ของพื้นที่เลยมีที่ทำกินแค่
อืม ใช่
10%
อืม
แต่ตอนหลังเนี่ยอันนี้คือเมื่อ50ปี60ปีที่แล้วพอเขามีแผนชาติฉบับแรกขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยที่ว่าปฏิวัติเขียวอะค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้ปรับเปลี่ยนระบบการผลิตจาก
ค่ะค่ะ อืม
เพาะปูนไถหวานธรรมดาเนี่ยกลายเป็น ทำผลิตเพื่อสร้างรายได้ก็กลายเป็นว่ามีพืชเชิงเดี่ยวเข้ามา
ค่ะ
ที่พวกนี้ในขณะที่มันเป็นเมื่อก่อนเป็นป่าต้นน้ำ
ค่ะ
และปัจจุบันเป็นที่ทำกิน
ค่ะ
ที่ชาวบ้านต้องทำกิน
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงในกฎหมายยังถือว่าเป็นป่าอนุรักษ์ป่าต้นน้ำป่าสงวนอยู่เพราะฉะนั้นกฎหมายไม่อนุญาตให้คน
ค่ะ อือฮึ
ไปปลูกต้นไม้ยืนต้น
อะฮะ
ไม่อนุญาตให้ไปขุดหนองเอารถไปขุดหนองน้ำขนาดใหญ่ก็ไม่ได้อันนี้คือ
อือฮึ อือฮึ
มันก็เป็นที่มาของว่าอ้าวถ้าชาวบ้านอยากจะเปลี่ยนพื้นที่เป็นแบบที่ว่าแบบที่เราสอนเนี่ยคือเป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างทำเก็บน้ำไว้ใช้ปลูกไม้ยืนต้นให้สามารถเอามากินก็ได้เอามาใช้ก็ได้เอามาสร้างบ้านก็ได้สร้างระบบนิเวศขึ้นมาให้เป็นป่าถาวรที่เขาอยู่กับป่าได้เนี่ย เขาก็จะทำไม่ได้ถ้าข้อกฎหมายไม่อนุญาตทีนี้ก็เป็นที่มาของว่าชาวบ้านก็ใช้จอบขุดนะอยากได้หนองก็
ค่ะ
รวมกลุ่มกันขุดหนองอยากได้คลองก็รวมกลุ่มกันขุดคลอง
อืม อือฮึ
ไปหาต้นไม้มาปลูกเองเพราะฉะนั้นชาวบ้านต้องพึ่งตัวเองจอบเนี่ยจะทำให้เขาเปลี่ยนโครงสร้างพื้นที่เพื่อจะให้ เก็บน้ำได้
อืม
ปลูกต้นไม้ได้เปลี่ยนป่าให้ภูเขาหัวโล้นเนี่ยเป็นป่ากลับมาก็เปลี่ยนน่านจากเขาหัวโล้นมาเป็นป่า
อืม อืม
ที่คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนเลยอันนี้คือเป็นที่มาของคำว่า
อืม จอบเปลี่ยนน่านร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
จอบเปลี่ยนน่านค่ะ
เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี พี่คุณคะคือการที่เราจะเลือกการเรียกว่าพื้นที่นะคะในการสร้างแท้งเนี่ยเราต้องดูแบบ location ยังไงคะ
ก็ทำได้ทั้งบนที่ราบก็ทำได้นะคะบนเขา ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ที่มันเป็นจุดสูงสุดของที่นี่เราก็ เอาฝังลงไปในดิน
อ๋อค่ะ
เพื่อให้ดินเนี่ยเป็นตัวอุ้ม support ทำให้แข็งแรงขึ้น
เราเริ่มเลยเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน
ค่ะอันนี้ขั้นตอนแรกก็คือเรากำหนดว่าขนาดเท่าไหร่อันนี้เรากำหนดไว้12 เมตรรัศมี12 เมตรอ่ะ
อันนี้ 12 เมตร
แล้วก็ความลึกเรากำหนดความลึก ความกว้างเพื่อเราจะได้ ปริมาณน้ำที่เราต้องการอันนี้ได้ปริมาณประมาณ
ได้ปริมาณน้ำประมาณเท่าไหร่คะ
500,000 ลิตรนะคะ
พี่คะตอนนี้พี่ทำมากี่ลูกแล้ว
5 ลูก
5 ลูก
5 ลูกค่ะอันนี้ลูกใหญ่สุดของเดิมแสนกว่าลิตร
อันนี้คือใหญ่
แล้วมี 50,000 70,000 20,000
อืม อืม
หมื่นกว่าลิตรก็มีค่ะเพราะว่าเราทำหลายลูกเพราะว่าหนึ่งคือ
อืม
เราเก็บน้ำไว้ใช้แล้วก็ใส่ถังน้ำกรองด้วย
ค่ะ
น้ำดีค่ะน้ำดื่มแล้วก็เสร็จแล้วเราทำที่กรองน้ำเอง แล้วก็ลูกเล็กสุดเนี่ยคือ
ค่ะ
ทำขึ้นมาในเวลาจำกัดเพื่อจะให้ชาวบ้านมาเรียน ให้ทำเสร็จภายในเวลา7
ค่ะ
วัน ไปไม่ทันค่ะ แม่เดี๋ยวนับรวมกันนะว่าเท่าไหร่เพราะว่าแม่จะลดขนาดลงหน่อยเขาขุดไม่ไหว
พอตัดไม้มา10 เมตรปุ๊บเราก็พาดแล้วก็
พาด
เอาไม้ร่วงนี้ตอก
ฟังจากที่พี่กุลเล่านะคะ คือพี่กุลเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงวิถีกสิกรรมของคนน่าน แสดงว่าเป็นคนน่านตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะเป็นคนน่านโดยกำเนิดแต่ว่าไปโตที่อื่น
ค่ะ แล้วพี่ไปโตที่ไหนอะคะ
พี่ไปโตที่ลำปางเชียงใหม่แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ
ค่ะ อืม
นะคะ
พี่จบจากที่ไหนคะ
พี่จบหอการค้าไทย จบคณะบริหารธุรกิจสาขาบริหารการเงินการธนาคารนะเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ย พี่ก็ไปทำงานเอเจนซี่โฆษณาพี่อยู่บริษัท
ใช่
J. Walter Thompson
อ๋อค่ะ
แล้วก็อยู่5ปี
ค่ะค่ะ
พอ5ปีพี่เริ่มไปชอบเดินป่าก็เลยตัดสินใจออกจากงานบริษัทโฆษณาไปทำงาน
ค่ะ
CSR ยุคแรกๆของเทเลคอมเอเชียค่ะเขาก็มีโครงการกิจกรรมเพื่อสังคม
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าไปทำในโครงการห้องเรียนธรรมชาติ
อืมซึมซับละ <chuckles>
แล้ว ใช่ ทำไปทำมาปรากฏว่าต้องเดินป่าต้องขี่จักรยานดูนกปีนเขาอะไรเงี้ยก็เลย
ค่ะ
ถือโอกาสออกมาเปิดบริษัททัวร์จักรยานเสือภูเขาตอนนั้น
อืม
ชอบขี่เสือภูเขามากเลยก็
ก็คือมีความหลงรักป่า
ฮะแล้วชอบท่องเที่ยว
หลงรักธรรมชาติ
ผจญภัยค่ะเปิดบริษัททัวร์ได้
อืม
3-4 ปีค่ะแต่ว่ามันเป็นอาชีพไม่ได้มันเป็นได้แค่
ค่ะ
hobby
ค่ะ
เป็นได้แค่งานอดิเรก
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็อสท.เขากำลังหาคนที่จะทำเรื่องหนังสือท่องเที่ยวสำหรับเยาวชนคือจะเล่มเล็กของแยกมสท.ทำให้มันกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นชอบท่องเที่ยวผจญภัย
อืม ค่ะ
เขาก็เลยให้ไปทำหนังสืออสท. Young Traveler
อือฮึ
ทำตั้งแต่เล่มแรกจนกระทั่งเขาปิดเล่มเลยประมาณ 46 เล่มได้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะตอนนั้นพี่เป็นบรรณาธิการเองเลยใช่ไหมคะ
เป็นบรรณาธิการบริหารค่ะ
อืมค่ะ
พอหนังสือปิดตัวลงพี่ก็เลิกก็ retire ตัวเอง มาเป็นอาสาสมัครอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่สัก2
ค่ะ
ปีนะคะ
ค่ะ
ก็มีเพื่อนชวนกลับไปทำสายอาชีพที่เราเคยทำก็คือทำหนังสือค่ะไปทำหนังสือคอคนค่ะนิตยสารคอคนของทีวีบุรพาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็จับพลัดจับผลูไปทำรายการทีวีต่ออีก
ค่ะ
เสร็จ
รายการอะไรคะ
รายการแผ่นดินเดียวกันบ้านฉันบ้านเธอแล้วก็รายการผู้มาเยือน
อ๋อเคยได้ยิน ค่ะค่าตอบแทนในการทำงานเนี่ยนะคะเราได้ในขั้นระดับเยอะแค่ไหนคะทราบอยากทราบ
โอ้ ปี336เนี่ยเงินเดือน 20,000 กว่าบาท
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถือว่าเยอะ
ถือว่าเยอะมากนะคะ
แล้วก็พอมาทำที่เทเลคอมเอเชียเนี่ยก็เงินเดือนประมาณ 70,000 ว่างานที่ทำได้เยอะสุดก็คืองานทำนิตยสารเพราะว่าตอนนั้นเป็นการจ้างเหมาทั้งเล่มค่ะ
ใช่ค่ะ อะ
ทำทั้งเล่ม
อะฮะ ค่ะ
แล้วก็เหลือตังเดือนหลายแสนอันนั้นนะคะ
อืมแล้วยังไงพี่ถึงได้แบบว่าคิดมาทำอะไรที่ตรงเนี้ยคะ
ช่วงที่เราทำมูลนิธิไทยรักป่าก็พาชาวบ้านไปอบรมเพื่อให้ชาวบ้านอยู่กับป่าได้เงี้ยก็พาชาวบ้านไปอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติที่มาบเอื้องของอาจารย์ยักษ์
ค่ะ
พาชาวบ้านไปเนี่ยเราก็เริ่มรู้จักอาจารย์ยักษ์เสร็จแล้วอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องการฟื้นฟูป่า
ค่ะ
ด้วยสิ่งแบบที่อาจารย์สอนชาวบ้านนะเขาบอกว่าพาไปเดินพื้นที่เขาบอกตรงนี้เนี่ยถ้าทำอย่างนี้จะมีป่าคืนมาจะได้มีน้ำคืนมา
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนจะพึ่งตัวเองได้มีอาหารมีนู่นมีนี่ซึ่งเราเห็นภาพชัดมากตอนที่อาจารย์พูด
อืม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 
เห็นชัดแจ๋วเลยว่าถ้าที่รกร้างที่แบบนี้มันจะเปลี่ยนได้ยังไงเราก็นึกถึง
อือฮึ
เอ๊ะอย่างนี้เราก็กลับบ้านแล้วมาทำพวกนี้ได้นี่
มาทำบ้านเกิดเราสิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ก็เลยตัดสินใจกลับแล้วก็มาหาที่ดินจนกระทั่งมาเจอพื้นที่แปลงเนี้ย
อืม
มีน้ำอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็เหมือนเกาะถ้ามองมาจากฝั่งนู้นเหมือนเกาะเลย
อืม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 
สวยมากเลย
ค่ะ
ตัดสินใจซื้อเลยทั้งที่ตังค์ไม่พอนะที่เนี่ยราคา5 ล้าน
อืม
แต่ว่าตังค์ไม่ถึงตังค์มีแค่ 2-3 ล้าน
อืมอืม
เราก็ตัดสินใจวางมัดจำเลยแล้วก็เอาหอบผังเนี่ยเอาหอบที่ดินเนี่ย
ค่ะ
แปลนที่ดินเนี่ยเข้าไปที่กรุงเทพแล้วก็ชวนเพื่อนมา
ค่ะ
เจอกันว่าเนี่ย ฉันจะทำพื้นที่นี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ
ค่ะ
ที่50 ไร่ราคา5 ล้านต้องการคนลงขันสัก10
อืม
คนคนละ500,000เนี่ย
อือฮึ
คนก็ลงขันกันมา
ค่ะ
ก็ได้เงิน5 ล้านนะเอามาจ่ายค่าที่
แล้วแบบว่าคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยนะคะเป็นใครคะ
ค่ะ คนที่เข้ามาร่วมด้วยกันนี่ก็อยู่ในแวดวงสื่อก็
อืม
มีพี่เช็ค
อือฮึ
สุทธิพงษ์ธรรมวุฒินะประสานอิงคนันเนี่ยแล้วก็พี่นพรัตน์นาคสถิต
อะฮะ
นพรัตน์นาคสถิตที่เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ
อ๋อ
สืบนาคเสถียรนะคะ
ค่ะ
อันนั้นอะ แล้วก็มีคนที่อยู่ในวงนักนิยมธรรมชาติเนี่ยอีกหลายคนเลย
อืม
แล้วก็มีอาจารย์ทิพย์สิริสุขโสภาศิลปินแห่งชาตินะ
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็มาใช้ชีวิตช่วงท้ายๆอยู่ที่นี่เขาเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
ค่ะ ได้เงินมาแล้ว เริ่มจากจุดไหนคะ
เริ่มจาก อาจารย์ค่ะทีนี้คนที่ทำให้เรามาทางนี้คืออาจารย์ยักษ์อาจารย์ก็ออกแบบ
อืม
ว่า ตรงไหนคือป่าตรงไหนคือนาตรงไหนคือหนองพื้นที่50
ค่ะ
ไร่นี่ก็ดูจากแบบอาจารย์นะ ปีแรกนะสารภาพปีแรกดูแล้วไม่เข้าใจแล้วมันคืออะไร
อือฮึ
จนกระทั่ง มาปีที่3ค่ะ
ค่ะ
ปีที่3เนี่ยถึงได้เข้าใจเรื่องดินน่ะ แล้วว่าเขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่าปลูกลำไยเนี่ยเขาเขี่ยเอาทุกอย่างออกหมดเลยแล้วก็เอาโพแทสเซียมราดลงไปในดิน แล้วต้นลำไยก็ออกดอกเต็มต้นเลย
อือฮึ
แล้วก็เอาฮอร์โมนใส่เอาอะไรใส่เข้าไปสารพัดเลยแล้วก็ได้ลำไยแต่ว่าในขณะที่อาจารย์เราอ่ะ อย่าเปลือยดินให้เห็นเอาทุกอย่างถมลงไปใบไม้ถมไป
อือฮึ
แล้วก็เอาจุลินทรีย์เอาน้ำหมักราดเข้าไปอย่างเงี้ยกว่าเราจะผ่านไอ้ที่ชาวบ้านพูดเยอะๆเนี่ยมาถึงที่เราทำเองเนี่ย มันใช้เวลาเกือบ3 ปี
อ
พอื
ม
ช่วงสุดท้ายเนี่ยช่วงที่คิดว่าจะไม่ไปแล้วน่ะช่วงนั้นน่ะคือจุดเดียวกับที่เราจะไปรอดค่ะ
ที่พี่กุลพูดอะนะคะว่าจุดที่มันท้อเนี่ยนะคะถ้าเราผ่านได้แล้วอะมันก็จะสำเร็จเลยตรงนั้นน่ะมัน ในใจของพี่มันยังไงคะ
คือจุดที่คิดว่าโหมันสุดๆจนรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยคือจุดที่อันนี้น่ากลัวมากนะสำหรับคนที่มาแบบนี้แล้วทำอะไรสักอย่างที่มันต้องผ่านอะไรเยอะๆวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยเรามาทำอะไรที่นี่ เราทำอะไรอยู่สิ่งที่ทำให้พี่ท้อมากๆคือความคาดหวังกับตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
คาดหวังกับสิ่งที่จะทำความคาดหวังของคนอื่นอย่างเนี้ยอยู่ดีคนควักตังค์มาให้คนละ500,000โดยที่ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยมันทำให้
อืม
กดดันเราอะทำให้เราแบบยึดเอาไว้แน่นๆเลยเนี้ย
อืม
การมาอยู่อย่างเงี้ยคุณต้องเหมือนบำเพ็ญเพียรอะต้องมีความอดทนต้องมีความเพียร
อืม
ต้องไม่พูดมากต้องทำอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ค่ะ
ต้องเชื่อเรื่องการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยพอเขาบอกยิ่งหมดเนื้อหมดตัวยิ่งไม่เหลืออะไรเลยนั่นคือบรรลุ ถึงการมาอยู่แบบนี้แล้วแล้วตอนหลังเล่าให้อาจารย์ยักษ์ฟังว่าเราไม่ไหวแล้วอาจารย์บอกว่าจุดนั้นแหละจุดที่คุณจะไม่ไหวนั่นคือจุดที่คุณจะรอดคุณจะผ่านไปได้
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
เราใช้วิธีทำคลองไส้ไก่ น้ำที่เห็นที่ไหลออกมานี่คือส่วนหนึ่งที่มันเกินจากแท้งที่เราใช้
ค่ะ ค่ะ
โซลาร์เซลล์ใส่ไว้อะแล้วพอน้ำมันสูบขึ้นทั้งวันพอมันเต็มแท้งเนี่ยเราก็จะปล่อยให้มันไหลตามท่อมาแล้วก็มาปล่อย
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็คือไส้ไก่
ใช่
อืม
ของไส้ไก่ก็จะไหลไปตามพื้นที่เนี่ยทีนี้เวลาคนมาเรียนเนี่ยเขาก็จะ แค่ห่มฟางรอบๆเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ห่มฟางไม่เปลือยดิน
ค่ะ
ความชื้นจากคลองไส้ไก่เนี่ยมันก็จะกระจายไปสองข้าง และพืชผักที่อยู่ข้างๆเนี่ยไม่ต้องการเราไม่ต้องเดินรดน้ำเลยเพราะว่าความชื้นจากเนี่ยมันจะกระจายไปอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารค่ะเป็นผักเป็นพืชผักทั้งหลายนะ
พี่กุลคะองค์รวมของจอบเปลี่ยนน่านเนี่ยนะคะมันอยู่ที่ตรงไหนมันอะไรคะ
จุดสำคัญของ องค์รวมของจอบเป็นนั่นคือตัวอย่างความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยชาวบ้าน หมายถึงว่าที่เราทำสำเร็จเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะมองว่าเราอาจจะมีต้นทุนเดิมที่ก่อนกลับมาเนี่ย เราสามารถขุดได้ทำอะไรได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อแต่ถ้า ชาวบ้านหนึ่งคนในกลุ่มชาวบ้านเยอะๆเนี่ย เขาทำให้เห็นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลทีนี้การเกิดตัวอย่างความสำเร็จแบบนั้นเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม อือฮึ ต้องใช้เวลา
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเกิดไม่ได้ตอนนี้มันก็เกิดขึ้นมาเป็นจุดเล็กๆเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปเล็กๆแล้วพี่ก็เชื่อว่าจุดเล็กๆเนี่ยมันคือจุดต่างเล็กๆจุดต่างหลายๆจุดเนี่ยมันจะเป็นให้เห็นชัดขึ้นแล้วมันจะสร้างจุดเปลี่ยนได้
อือฮึ อือฮึ อืม อืม พี่คิดว่าการทำงานที่พี่ทำอยู่ตรงนี้ณตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่บันไดขั้นที่เท่าไรแล้ว
ของพี่คิดว่าอยู่ในขั้นที่9ก็คือว่า
อือฮึ
เราทำพอกินของเราในพื้นฐานแล้วก็สามารถแบ่งปันแจกจ่ายแล้วก็เราเก็บ เอามาแปรรูปเอามาขายสร้างรายได้แล้วก็เรามีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายทีนี้ในแง่ของเป้าหมายใหญ่เลยคือการเปลี่ยนแปลง สังคมน่านหรือการเปลี่ยนเรื่องฟื้นป่าน่านเนี่ยคิดว่าอันนั้นยังไปไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่ามันเป็นขั้นที่ว่า
ค่ะ
มันเกิด เป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่ชาวบ้านเริ่มไปทำมาแตะขั้นที่7ได้เล็กๆค่ะ
อือฮึอือ พูดถึงว่าแนวความคิดของพี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบว่าเพื่อชุมชน ใหญ่เลยก็คือของชาวกสิกรรมตรงนี้ของจังหวัดน่าน น้ำผึ้งมองดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักเนาะนะ
ค่ะ
พี่ท้อบ้างไหม
คือตัวเราเองเนี่ย บางทีเราก็ เขาเรียกอะไรนะ อ่อนไหวไปตามสิ่งรอบข้างเพราะว่า
อืม อืม
เราเหมือน ทวนกระแส สวนกระแสเขาอยู่ไม่ว่าจะในครอบครัวในหมู่บ้านคนชาวบ้านที่เราเจออยู่เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
สิ่งที่เราทำตรงกันข้าม แล้วเราก็บอกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูก
อือฮึ
อันนี้ ไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันก็บางทีก็ทำให้
ค่ะ
เราวอกแวกทั้งที่เราตั้งใจมั่นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเราเจอทุกวันอย่างเงี้ย
ค่ะ อะฮะ
สิ่งที่ทำให้ท้อคือตรงเนี้ยค่ะ
มีใครเป็นแบบว่าที่ปรึกษาหรือเป็นคนที่เป็นผู้ให้กำลังใจหรือคอยเป็นแนวร่วมให้กับเราบ้าง
ก็ ครูบาอาจารย์คนแรกเลย
ใครคะ
ครูบาอาจารย์อาจารย์ยักษ์
อืม
อันนี้อาจารย์ก็เป็นคนที่หนุนตั้งแต่แรกเลยบอกว่า ถ้าแค่เราคิดจะทำเนี่ยอาจารย์หนุนอาจารย์จะช่วย อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะใช้เครือข่ายที่มีอยู่
ค่ะ
มาช่วยซึ่งอาจารย์ก็ทำอย่างนั้นจริงคนในครอบครัวอย่างยายแม่นี่ก็ช่วยหนุน
อือฮึ
ค่ะอาจารย์เทพนี่ก็ช่วย
ค่ะ
ตามสอบถามแล้วก็คอยดูความเคลื่อนไหวทุกระยะตั้งแต่ที่อาจารย์ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีคนเวลาเรามีที่พิงอะค่ะ
อืม มองดูเนี่ยใน10ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะภาพฝันของพี่ภายใน10ปีข้างหน้าพี่อยากเห็นอะไรแบบเกิดเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ ก็ไม่ได้นึกว่า10 ปีข้างหน้าเราจะเห็นอะไรแต่ทีนี้แค่ทำวันนี้
ค่ะ
ทำที่อยู่วันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ประคองฐานที่มั่นของตัวเอง ฐานที่มั่นตัวเอง
ให้มันแข็งแรง
ให้มันแข็งแรงให้มันยังทำหน้าที่ของมันต่อไป
ค่ะ
ให้มันเป็นโรงเรียนโรงคิดโรงสร้างแรงบันดาลใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่า
อืม
ตรงนี้มันควรจะทำหน้าที่ของมันอย่างนี้ต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่นานได้แล้วก็
ค่ะ
มีคนที่คิดแบบเราทำแบบเราเนี่ย มาต่อยอดมารักษาสิ่งนี้ไว้ก็
อืม
ตอนนี้ไม่กล้าคิดจะไกลถึง10 ปีเพราะว่าต้องประคอง ตัวเองประคองฐานด้วยวัยด้วยแล้วก็คิดว่าที่ผ่านมาพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้กล้าคิดถึง10
อือฮึ
ปีเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่ยาวได้ถึงแค่ไหนเนาะ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของคนเล็กๆนะคะที่ยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีวิถีตัวตน ตลอดจนการดำเนินชีวิตและความมั่นคงในความฝันของตนเองในการที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเกิดไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราคุณกุล ปัญญาวงค์ค่ะ เวลาของรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อก็หมดลงแล้วนะคะพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะคะดูช่อง5กดหมายเลข5ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
การมาอยู่อย่างเงี้ยคุณต้องเหมือนบำเพ็ญเพียรน่ะต้องมีความอดทนต้องมีความเพียรต้องไม่พูดมากต้องทำอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ค่ะ
ต้องเชื่อเรื่องการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยพอเขาบอกยิ่งหมดเนื้อหมดตัวยิ่งไม่เหลืออะไรเลยนั่นคือบรรลุ ถึงการมาอยู่แบบนี้แล้ว